ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะค่ะทุกท่านคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะวันนี้มาอัปเดตข่าวให้ทุกท่านฟังเหมือนเดิมเลยนะคะขอบคุณที่ติดตามกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาเตือนบัตรคนจนบ้างนะคะบัตรคนจนรีบนะ800 บาท800 บาทนั่นก็คือ200หรือ300เดิมบวกกับ500ใหม่ที่ได้เพิ่มเข้ามานะคะจะโดนตัดแน่ต้องรีบใช้ให้หมดภายใน31 มีนาคม 64 นี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวกันเลยค่ะ ในเดือนมีนาคม 2564 นะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่เรียกกันติดปากว่าบัตรคนจนนะคะจะได้รับวงเงินรูดซื้อทั้งหมด3ประเภทด้วยกัน อันแรกนะคะวงเงินรูดซื้อตามสิทธิขั้นพื้นฐานของบัตรจำนวน 200-300 บาทนะคะและ 2 วงเงินรูดซื้อเพิ่มเติมจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสที่ 2 จำนวน 500 บาท 3 นะคะวงเงินรูดซื้อเพิ่มเติมจากโครงการเราชนะ 675-700 บาทจำนวน 4 ครั้งนะคะรวมเป็น 2,700 ถึง 2,800 บาท ทั้งนี้นะคะบัตรคนจนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยต้องใช้วงเงินรูดซื้อประเภทที่ 1 และ 2 รวม 700-800 บาทนี้นะคะให้หมดภายในวันพรุ่งนี้ ให้หมดภายในวันนี้นะคะก็คือ 31 มีนาคม 64 หลังจากนั้นวงเงินจะตัดทันทีอันนี้เราต้องแยกจากกันนะคะวงเงินนี้เป็นวงเงินของบัตรคนจน 700-800 นะแต่ส่วนเงินที่เป็นส่วนของเราชนะอันนี้ไม่ต้องรีบเพราะว่าจะตัด 31 พฤษภาคมนะคะคนละส่วนกันนะอันนี้เป็นบัตรคนจนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าเราไม่รู้เราให้ร้านค้าเช็คได้ค่ะเราบอกเลยว่าเราจะใช้ในส่วนที่เป็นของบัตรคนจนแต่ส่วนของเราชนะเนี่ยเรายังเก็บไว้ได้นะคะแต่แค่บัตรคนจนเนี่ย 700-800 เนี่ยมันจะโดนตัดในวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งจะโดนตัดทันทีแล้วก็ไม่สามารถสะสมได้ โดยรายละเอียดของวงเงินทั้ง2ประเภทก็มีดังนี้นะคะ1นะคะสำหรับวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ 200-300 บาทเนี่ยนะคะก็จะเป็นเงินที่ได้พื้นฐานของบัตรคนจนอยู่แล้วแต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้และต้องใช้หมดเดือนต่อเดือนด้วยนะคะ ซึ่งการจะได้เงินมาก็จะมี2กลุ่มอีกก็คือถ้าใครมีรายได้น้อยกว่า 30,000 ก็จะได้300ถ้าใครที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 ถึง 100,000 ก็จะได้200 บาทนะคะทีนี้นะคะก็จะมีวงเงินที่เพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะ500 บาทที่ได้มาตั้งแต่มกราละจนถึงมีนาคมนะคะซึ่งอันนี้แหละนะคะที่ทั้ง2อันเนี่ยทั้ง200 300 กับ500เนี่ยต้องใช้ให้หมดนะคะภายในวันที่31 มีนาคมวันนี้นะคะไม่งั้นก็จะโดนตัดแล้วก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดใดๆได้ด้วยนะคะ
แต่ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พูดตั้งแต่ตอนต้นนะคะเราชนะไม่ต้องรีบใช้สะสมไปได้เลยจนถึง 31 พฤษภาคม 64 นะคะซึ่งอันนี้เราก็ต้องบริหารดีๆว่าเราจะซื้อเราจะใช้จ่ายอะไรนะคะให้สามารถใช้หมดภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 ค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ